สบายดีเอ้ยอ้าย มิตรสหายน้องนุง ลุลานเลนลอดฮอดกัลยาณมิตร คารวะผู้ต้นคิดเรียบเรียง ลุงเสียงสิง ผู้สาครเท่าเล่าเล่น จนเว้นวิ่ง อ้ายเสียงพิษผู้อ้างอิง ล้านตะไล อ้ายบุญล้อมซ่อมน้องล่องเบิ่งคลิป ผู้เสริมแรงแห้งหีบแม้นทิดใส คนติดตามกะหลายอยู่ลานปู้ไข่ โอ้ย เว้าหลายแล้วเฮาเศร้าสะก่อน สาวแนม ลุผู้โตนแสนผ่าน กับยาแตงอ่อนคนที่สี่ สาวแนมเอากับบ้าวจานคำ สายสกุลอุทลักษ์ ได้รายละเอียดหลายเติบ อยู่คลิปอุทลักษ์คลิปที่สี่กับคลิปที่ห้า สาวเนม เป็นลูกสาวปู่โตน กับยาแตงอ่อนคนที่ห้า เอาโพอยู่บ้านหนองหาง มิได้ประวัติสามี สมัยที่ปู่โตนได้ตำแหน่งแสนผ่าน ต้องเดินทางไปเอาการอยู่เมืองกุดสิมนาลาย จังผ้าเดียวไปอยู่กับสาวเนม เพื่อสะดวกในการเดินทาง คำนึงถึงความปลอดภัยนำ บั้นปลายชีวิตจักเพิ่นได้กลับมาอยู่คำว่าหรือบ่ก็มิจัก สาวเนม มิจักซื้อโผ เป็นสายสกุลโสภาขยัง ลูกสาวเนมคนที่หนึ่ง คือบ่าวทิดพร โสภาขยัง บ่าวทิดพรเอากับสาวซอยเป็นพ่อสลัก ได้ลูกคือหนึ่งบ่าวสลัก มีจักซื้อเม เป็นพ่อแฟบ สอง บ่าวทักษิณ เอากับสาวสีท่าน เป็นพ่อตุ๊ก สาม บ่าวปาจีน มีจักประวัติ สี่ บ่าววิจารณ์ เอากับสาวติ๋ม เป็นพ่อจัมโบ คนที่ห้า สาวโจก คนที่หก บ่าวแอ คนที่เจ็ด สาวนี่ คนที่แปด สาวพรหมมหา คนที่เก้า บ่าวศักดิ์สิทธิ์ มีจักประวัติ ลูกสาวเนมคนที่สองคือบ่าวอ่อน บ่าวอ่อนเอากับสาวนิน เป็นพ่อนาดี ได้ลูกคือหนึ่ง บ่าวสวี สอง บ่าวสมี สาม สาวสีฟอง ลูกสาวเนมคนที่สามคือบ่าวผง เอากับสาวอ่อน ได้ลูกคือสาวละ ส่วนลุงโสม หรือพ่อสเวง เป็นญาติบ่าวทิดพร มาจากบ้านหนองหาง เรื่องเล่าสู่เดี๋ยวฟัง ท้ายคลิป บ่าวพิมพ์ ไทบ้านกุดสิม บวชเป็นพระมาอยู่คำว่า พ่อราชสิกขา มีในเมื่อบาน อาศัยอยู่กับผู้ใหญ่เสา กับลุงจานพล เพิ่นมีความสามารถพิเศษกว่าปู่ตาเทวดา มียานความสูง เธอหนึ่งหึ่นเอาเพิงอยู่กกย่าง เกิดไฟไหม้มองขาคบลงมิได้ จึงได้ใช้ถ้อยซับงาย่างหาดลงมา พร้อมอธิษฐานขอชีวิตกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ งาย่างตกลงพื้น บ่าวพิมพ์ค้างอยู่ก่อไม่ไหล เธอที่สอง หึ้นไม้สูงอีก จนฮอดกาฟ้า โหปีบาง จังได้พักม่อนยาสูบ ใส่กับไฟปก เบิ่งเด้อคำอธิบายเด้อ โหปีบางหลุด ตกลงมาหลังหัก มิได้คำสอย ขอขอบคุณที่กดติดตาม แบ่งปันเดียวฟังเด้อ ตามรอยห้อยผู้ไทย ต่อจากคลิปนี้ ละเว้าไล่เล่งตามสายเลือด ยังหลายอยู่ เบิ่งคลิปลานจานไข่คนหู ปู่ตาเทวดา จะคำค้นว่าตามรอยห้อยผู้ไทย หรือช่อง rctanrong หลายคลิปอยู่ได้ สวัสดี.